จ้ะ
อยากจะขอหุ้นสิบเด้ง พอมีไหมคะสำหรับตลาดหุ้นไทยช่วงนี้
สิบเด้งเลยเหรอ โอเคเอ่อถ้าสิบเด้งเนี่ยชุดนี้มันขึ้นมาหมดแล้วล่ะ
<laughs> เอาค่ะ อืมค่ะ
ผมคงจะต้องไปดูในกลุ่มที่ผมคาดหวังในอนาคตว่าจะ
ค่ะ
จะจะกลับมาได้ในอนาคต
มันเลือกกันยังไงคะเราดูกันยังไงในยุคปัจจุบัน
นะครับในอนาคตซึ่งต้องใช้ระยะเวลาหน่อย
ค่ะ อืม
นะครับอ่าผมผมชอบ
ค่ะ
ชอบหุ้นในกลุ่มของโรงพยาบาล
อ่า ค่ะ
นะชอบหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล อ่าถ้าระดับราคาสักยี่สิบบาทเนี่ย
ค่ะ
ผมชอบตัวบางกอกเชน
ค่ะ
ถ้าระดับราคาสักสามสิบบาทเนี่ยผมชอบระดับผมชอบตัว เอ่อ อาร์ เจ เอส
ค่ะ
นะ
อ่าเจ
ชอบสองตัว
เอช อ่า
ของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ
นะคะ
ไฟฟ้าผมชอบ
ค่ะ
บี พี พี
บี พี พี ค่ะ
ฮะ บี พี พี
อืม
บ้านปูพาวเวอร์
อ่า
นะครับบ้านปูพาวเวอร์ผมว่าบ้านปูพาวเวอร์เริ่มมีเริ่มมีการปรับในทิศทางที่เริ่มดีขึ้นกังกุลกังกุลก็ดีนะฮะแต่กังกุลก็มาถึงระดับหนึ่งละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า นะคะ จะได้ให้คุณผู้ชมได้มีจังหวะในการศึกษาและลองติดตามดูนะคะ
ลองติดตาม ครับผม
วันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยข้อมูล
ครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พี่สุเชษฐ์ค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะรักษาสุขภาพนะคะ แข็งแรงค่ะ
มีคุณผู้ชมถามมานะคะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะพลาดหุ้นที่มันมีหลายๆเด้งสิบเด้งกันไปด้วย ในอนาคตถ้าอยากจะมองหาหุ้นที่มีลักษณะแบบนี้มันยังคงมีอยู่ไหมคะ
เวลาเราดูหุ้นเป็นเด้งเนี่ยเราเราไม่เคยรู้หรอกครับว่ามันจะขึ้นเป็นเด้งหรือเปล่านะครับอันนี้คือต้องเล่าเล่าตามความจริงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในขาพวก
ค่ะ อืม
commodity นะครับเวลามันมาเนี่ยจะมาค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงโดยเฉพาะจุดที่ผลการต้องขาดทุนแล้วก็ turn around เป็นบวกนะครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมเหล็กเนี่ยนะครับ ฟื้นนะครับฟื้นขึ้นมากำไรอาจจะดีแค่หนึ่งถึงสองไตรมาสก็ได้นะนะครับซึ่งก็ไม่มีใครคาดการณ์ได้หรอกว่าราคาเหล็กจะไป พีคที่ระดับไหนแต่ว่าอย่างน้อยในสองไตรมาสข้างหน้าเนี่ยยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ นี่ก็เลยมีแรงเก็งกำไรเข้ามาเยอะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเล่นพวกโภคภัณฑ์เนี่ยต้องต้องตามดีๆนะหรือใครที่เล่นชิ้นส่วนเทคนิคก็ตามเรามาแต่ ไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ยจะรู้แล้วว่า หลายเด้งนะครับฮาน่า เค ซี เดลต้าเดลต้าช่วงแรกๆเราก็เคยแนะนำนะครับ เอ่อเอ่อจุดปัจจุบันถามว่าอะไรที่มันน่าจะไปนะครับอะไรที่มันน่าจะไป เอ่อผมก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถ้าเราเป็นนักลงทุนแบบมองแบบสวนทางแล้วกันครับเราเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังไงก็จะฟื้นได้ฟื้นขึ้นมาคุณต้อง มองหาโอกาสในการลงทุนหุ้นโดเมสติกนะครับเพียงแต่ว่าจะซื้อตรงไหนและตัวไหนที่มีความแข็งแรงที่จะทัดทานกับเศรษฐกิจ ที่มันชะลอลงในช่วงนี้แล้วก็พอมันฟื้นขึ้นมาเนี่ย จะฟื้นได้เร็วนะครับอันนี้ก็เป็นการซื้อในจุดที่นักลงทุนโดยส่วนใหญ่เลือกลดน้ำหนักลงมานะครับเป็นการมองแบบสวนทางอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย มีโอกาสได้ต้นทุนที่ดีเพียงแต่ว่าแน่นอนครับระยะเวลาการถือครองก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ ส่วน อุตสาหกรรมที่ผมคิดว่ายังไปได้อีกสักปีครึ่งนะครับผมยังคิดว่า soft com นะครับยังไปได้ ผมให้จับตาดูอุตสาหกรรมน้ำตาลแล้วกันนะครับ
อืม
อาจจะไม่ถึงเด้งเนี่ยแต่ว่าระดับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีอยู่นะครับใน time frame จนถึงประมาณสัก ไตรมาสหนึ่งของปีหน้าครับผม
ทั้งกลุ่มหรือว่าเฉพาะบางตัวด้วยอะค่ะ
จริงๆมันก็เกิดทั้งกลุ่มนะครับผมคิดว่าตัว soft com มันจะเป็นอย่างนี้นะครับในแง่ cycle เพื่อใครเคยจำคำแนะนำของเราได้นะครับว่า เวลามันเกิดภาพลานิญญาภาพแรกคือ บ้านเราเนี่ยผลผลิตจะมีออกมาบ้างนะครับแต่ว่าทางประเทศอื่นๆก็จะเสียหายเยอะครับผลผลิตออกมาน้อย แล้วก็ demand ค่อยๆฟื้นขึ้นมาก็จะทำให้ตัวการกลุ่มเนี่ยค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับพอถึงปีหน้าเองเนี่ยเป็นช่วงที่ ภาพของตัว supply เราเนี่ยจะเริ่มเยอะขึ้นผลผลิตเราเยอะนะครับก็จะขายของได้ดีขึ้น ในแง่ตัว volume แต่ราคาจะลดระดับลงมาบ้างครับ earning จะ peak พอดีครับอันนี้เป็น cycle ปกติของตัวอุตสาหกรรมน้ำตาลแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันได้สองขาด้วยนะครับ demand เอทานอลดีนะครับแล้วก็ในขาตัว demand ของน้ำตาลเองเนี่ยเพื่อการบริโภคก็สูงนะครับ supply ยังจำกัดอยู่ก็เป็นอะไรที่นักลงทุนเองค่อยๆตามดูกันครับผม
ค่ะได้เลย
ก็
วันนี้ว่าจะขอพี่นิพนธ์หุ้นสิบเด้งซะหน่อย
ก็ต้องเล่น หุ้นสิบเด้งก็มันไม่มีหรอก
ไม่มีในตลาดหุ้นไทยช่วงนี้นะ
มัน มันเลยมามันเลยมันเลยมาสิบปีแล้ว
มันเลยโอกาสนั้นไปแล้ว
มันเลยไปแล้วอย่างอย่าง
ค่ะ
เค ซี อี อ่ะมันก็หกเด้งนะ
อือฮึ
หุ้นตัวเล็กๆบางตัวก็สิบเด้งก็มีนะ
ค่ะ
แต่แต่มันเกิดขึ้นในในช่วงของเดือนพฤศจิกากับเดือนมีนาปีที่แล้วนะ
อือฮึ
มันมีนะฮะแต่ส่วนใหญ่เป็นหุ้นขนาดเล็กนะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็คือสำหรับสำหรับรายย่อยนะครับ
ค่ะ คุณประกิตคะสอบถามหน่อยช่วงจังหวะแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เราจะเห็นการแรลลี่ของหุ้นขนาดเล็กนะคะ ขนาดกลางหลายตัวเลยนะคะ เรียกว่าวิ่งกันเป็นเด้งๆเลยอ่ะมันพอจะมีหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีที่วิ่งเป็นเด้งแบบนี้บ้างไหมคะ
ครับ
โดยที่ไม่มีการเดิมพัน แต่น่าจะเป็นโอกาสหรือศักยภาพการเติบโตของเขาในอนาคตข้างหน้านะคะ
สวัสดิ์ไงครับ
อ๋อสวัสดี
สวัสดิ์ เอ พี ซี ใช่ช่วงนี้กำลังลงมาอยู่เลยฮะมึนๆ
ค่ะ
ก็
อืม
ผมเชื่อในเรื่องของ
มึนๆก็เก็บไปแบบมึนๆตอนนี้ได้
ใช่ก็มึนๆไปนะครับเก็บเก็บแบบว่าอื้อๆอ่ะก็เก็บไปก็กลืนน้ำลายไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
<laughs> คือน้ำลายไป โอ้ยจะผ่านไปได้อย่างไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วทุกอย่างที่คิดว่าก็มานะอย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อกี้มีคนไลน์มาบอกผม
ค่ะ อือฮึ
บี แอล เอ มาแล้วเห็นไหมฮะ
อ่า
อะไรก็ตามที่มัน แล้วเดี๋ยวมันก็มา
ค่ะ
นะครับ
คือเดี๋ยวมันก็สลับไป
ทุกอย่างมันก็จะฟ้องภาพออกมาใช่ฟ้องภาพมาในเรื่องของ performance นะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่านะคะ วันนี้เราก็ยังมีมุมมองเชิงบวกนะคะ จากอาจารย์ปิงมาฝากกัน อาจารย์ปิงของทุกๆท่านเลยนะคะ
พี่ต้นขาอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะทราบก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นเราจะได้ยินคำพูดแบบหุ้นเด้งหุ้นสิบเด้งหุ้นห้าเด้งอะไรก็แล้วแต่ในปัจจุบันมันยังมีหุ้นแบบนั้นให้นักลงทุนเลือกไหมคะอย่างหุ้นสิบเด้งนี่ยังมีไหม
ก็ก็ เอาอดีตมาพูดมันก็ยังง่าย
อ่า
นะเอาหุ้นสิบเด้งสิบเด้งนะครับแต่ตอนคิดตอนนี้คือหุ้นอะไรไม่ค่อยมีคนคิดนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผมจะชอบหุ้นเหล็ก ผมก็ยังคิดอย่างนั้นนะครับว่าหุ้นกลุ่มเหล็กเป็นหุ้น turnaround
ค่ะ
ค่อนข้างแรง นะครับแต่ว่าวันนี้คือเนื่องจากว่าหลายวันที่ผ่านมามันมันขึ้นมาเยอะนะครับมันก็ทำให้มันก็เลยเหวี่ยงหน่อยนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบแต่ก็คือบนบนความเสี่ยงสมมติว่าเศรษฐกิจโลกไม่ฟื้นจริงนะครับราคาเหล็กไม่ได้ขึ้นจริงนะครับก็อาจจะปรับตัวลดลงมานั้นก็
อืม
หุ้นกลุ่มเหล็กคุณก็เลือกเอาแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไม่ได้บทวิเคราะห์ทางพื้นฐานในเชิงการวิเคราะห์นะครับว่าเป็นใช้ประสบการณ์ในการลงทุนที่ผ่านมานะครับว่าที่ผ่านมาคือผมจำได้มีหุ้นตัวหนึ่งในกลุ่มเหล็กนะครับราคาเคยสามสิบบาทสี่สิบบาทนะครับมาเหลือแค่ต่ำกว่าบาท นะครับตอนนี้ก็โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปผมก็ยังมองว่ามันก็ไม่บอกว่าจะขึ้นไปสามสิบนะนะครับก็คือเนื่องจากว่าเมื่อก่อนไม่มีกลุ่มเหล็กในบ้านเรามีน้อยนะครับแต่ตอนนี้ก็มีเยอะขึ้นนะครับมันก็เลยคิดว่ากลุ่มเหล็กนี่แหละจะเป็นกลุ่มที่ โอกาส ขอโค้ดด้วยนะว่าผมไม่ได้พูดว่ากลุ่มเหล็กจะไปสิบเด้งยี่สิบเด้งนะ
ค่ะ
คือ
จะเป็นโอกาสอืม
เสี่ยงมาก โอกาสก็ขาดทุนมากเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหมฮะโอกาสโอกาสขาดทุนมากไอ้ที่สิบเด้งนี้แต่ว่าณตอนนี้คือ
อ่าค่ะ
ไอ้หุ้นที่มันธุรกิจเปลี่ยน นะครับภาวะอุตสาหกรรมเปลี่ยนอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่มี
อืม
นะเหมือนเหมือนสมัยก่อนก็เป็นเช่นอะไรหุ้น อี เอ หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้า อ่าโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนอ่ะอย่างเงี้ยมันคือการเปลี่ยนเทคโนโลยี นะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่ากลุ่มเหล็กนี่คือเทคโนโลยีเก่า
อืม
ผมก็เลยบอกว่าณตอนนี้คือถ้าแบบโอเคเปลี่ยนเทคโนโลยีเลยเนี่ยมันมันมีความเสี่ยงที่น้อยกว่า
ค่ะ
นะครับไม่แน่มันแต่ก็ไม่แน่นะเปลี่ยนอุตสาหกรรมเปลี่ยนเทคโนโลยีปรากฏว่ามันทำไม่ได้นะแต่ตอนนี้มันมันทำได้ไงโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะเหมือนกันกลุ่มเหล็กตอนนี้คือเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจเก่ามันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนั่นก็คือว่าณตอนนี้คือก็ ถ้าผมถ้าผมให้ผมตอบเรื่องอันไหนผมยังชอบกลุ่มเหล็กอยู่ถ้าเผื่อจะมีโอกาสจะเกิดสิบเด้งนะครับแต่อย่าลืมว่าบนความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ ค่ะบางคนเนี่ยอยากจะเลือกมองหาหุ้นที่แบบเด้งเด้งห้าเด้งสิบเด้งยี่สิบเด้งกันด้วยนะช่วงนี้มันยังมีไหมคะหรือว่ามันจะมีหุ้นตัวไหนที่มันจะเหมาะกับการเด้งเด้งแบบนี้ได้ไหมอะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากให้ตลาดนิ่งก่อนดีกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะมองหุ้นที่พร้อมที่จะให้ผลตอบแทนเยอะอ่าผมไม่สามารถมองเป็นเด้งได้นะฮะไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าถ้าเอาว่า ซื้อตรงนี้สามเดือนหกเดือนมีกำไรเนี่ย นะครับผมอยากให้ไปมองหุ้นในกลุ่มค้าปลีก
ค่ะ
นะฮะกลุ่มค้าปลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตัว ซี พี ออล เองนะครับหรืออย่างตัว ซี อาร์ ซี นะกลุ่มค้าปลีกที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยยัง laggard อยู่กลุ่มนี้เนี่ยแหละนะครับผมมองว่าปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่พร้อมนำตลาดขึ้นมาได้ นะแต่ช่วงนี้ขอให้เขาลงให้สะเด็ดน้ำก่อน
ค่ะ
นะครับลงให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับแล้วก็ปลายปีนี้ต้นปีหน้าจะเป็นคนที่นำตลาดขึ้นมานะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
อยากจะขอช่วงเวลานี้ที่ตลาดหุ้นไทยไซด์เวย์เนี่ยนะคะ มีคำถามสำคัญถามว่ามีหุ้นสิบเด้งพอจะมีให้เราได้เลือกบ้างไหมคะช่วงเวลานี้ค่ะ
เอ่อหุ้นเด้งเมื่อกี้นี้ที่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราไปตัวไหนกันบ้างนะตัวที่อยู่ในโซนอ่าเดี๋ยวคาราบาวไม่เอาเพราะมันแพงไปรู้สึกว่า
ค่ะ อ่า ค่ะเมื่อกี้มาหลายตัว
พอเดาใจถูก <laughs> ตัวที่เด้งใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะหุ้นรอเด้งสักสิบเด้งห้าเด้งก็ได้
เด้งต้องไป อุ้ย เอานี้เอางี้เอางี้ผมขออนุญาตจริงๆมัน
<laughs> ค่ะ
มันก็พูดเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะเอามัน
พูดลำบากเนอะในภาวะการลงทุนแบบนี้ใช่ไหม
มัน มันพูดได้เหมือนกันพูดได้แต่ว่าเอาเป็นว่าอยากให้เอาไปทำการบ้าน
ค่ะ อ่าค่ะ
กันอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะ
ค่ะ
นอกจากสามตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดว่ามันจะเด้งมันจะมันจะมันจะลงมาเยอะแล้วมันอาจจะพร้อมดีดกลับเนี่ยอย่างบี
ค่ะ
อี เอ็ม อย่าง วี จี ไอ สองตัวเนี้ย
อ่าบีเอ็มวี
นะครับเมื่อกี้พูดไปแล้ว
จี ไอ ค่ะ
ก็จะเป็นพวกอ่าแต่จริงๆมัน ผมเปิดผมทำการบ้านทำการบ้านกับเรื่องดูตัวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างพวกอ่า เถ้าแก่น้อยพวก จี จี ซี พวกโอลิเนี่ยไอ้โอลิไม่สูงฮะมันไม่ได้มันไม่มันไม่มันไม่หลายเด้งละ
ค่ะ
เถ้าแก่น้อยกับ เถ้าแก่น้อยเนี่ยเป็นตัวที่ลงมาลึก
อืม
นะครับ จี จี ซี ก็ผมว่าลงมา แต่รูมไม่ได้เยอะมันเถ้าแก่น้อยอาจจะเป็นตัวเดียวมั้งถ้าเกิด ถ้าเกิดพูดเพิ่มจากไอตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดไปอ่ะพวก บี เอ็ม พวก พี จี ไอ อ่ะอาจจะต้องไปดูเถ้าแก่น้อยอ่ะที่จะเป็นอะไรที่
ค่ะ อืม
ดูเหมือนว่า ลงมาลึกอ่ะนะครับอาจจะดีดได้แต่ว่า
ค่ะ
ขอให้ดูข้อมูลพื้นฐานประกอบด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่หุ้นลงมาราคาลงมาลึกๆเนี่ยบางครั้งมันก็มีเหตุผลอะไรบางอย่างประกอบในตัวเขาเอง
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดแบบชอบลงมาลึกลองไปเปิดชาร์ตดูไปหาข้อมูลดูเถ้าแก่น้อยดูนะครับตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเขาก็มีผลกระทบเรื่องยอดขายเรื่องคอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะ ลูกค้าจีนอาจจะหายไปบ้าง
ใช่ครับ
รอวันฟื้นตัวพร้อมกับโควิดเลยนะคะ
ครับ